ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับทักทายพี่ไทยน้องเนาะยืนยันตัวตนของยังน้อยพี่น้องเนาะบ่เคยเอ่อว่าเป็นนัดจ่าแท้บ่นะพี่น้องเนาะอ่าสวัสดีตอนเช้าวันจันทร์วันจันทร์สดใสครับฝนตกแต่ตีสองตีสามพี่น้องเนาะเอ่อชลบุรีตอนนี้ที่เข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วพี่น้องเนาะคิดว่าว่าเข้าหน้าฝนแล้วก็ได้ตกโดนหน่อยบ่เป็นพายุพายุก็ตกปุ๊ดเดียวก็สิเซาพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ตกโดนแล้วพี่น้องเนาะตั้งแต่เมื่อคืนอยู่วันเสาร์อยู่ครับชลบุรีฝนตกให้ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าหลังจากฮ้อนๆเอาๆเป็นอึมครึมอึมครึมมาหลายเดือนหลายเพลาแล้วพี่น้องเนาะหลายเพลาแล้วฝนฝนก็บ่ตกวันนี้ฮ้อนเอาโอ้ยอยู่ก็อยู่ยากพี่น้องเนาะเจ็บออดๆแอดๆเหี่ยแตกซะชอบเฮ็ดงานก็ได้มันเป็นจังได๋โลกใบนี้อืมอ่าครับบ่มีหยังหลายวันนี้นะจ๊ะบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ทักทายพี่น้องคือเก่าสวัสดีไปยังทั้งเอ่อแดนไกลเหนืออีสานใต้ออกตกเนาะพี่น้องเนาะต่างประเทศก็ขอสวัสดีนำอยู่ดีมีแฮงสู่สุขคนครับสำบายดีนะพี่น้องเนาะเอออย่าเจ็บอย่าจนอย่าเอ่อป่วยพี่น้องเนาะมีแต่รวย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 เฮงเฮงเฮงกันสู่สุขคนครับอ่าท่านใดที่รับชมก็ขอให้ถูกเลขถูกเบอร์ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันสุขสุขคนมีเงินใช้มีเงินสอยดูแลครอบครัวกันไปพี่น้องนะถึงแม้เฮาสิมาอยู่ต่างจังหวัดเฮาก็โทรหากันได้อ่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไปไกลทั่วโลกพี่น้องนะเออหา สี่จี ห้าจี แล้วพี่น้องนะเออสบายสบายแล้วโทรหากันสบายสบายครับคือแต่ก่อนเขียนจดหมายอยู่แงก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 พี่น้องเนาะโอ้ยสองมือสามมือก็สิฮอดโทรติดต่อไปก็หกมือเจ็ดมือครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็โทรกิ่งกลางกิ่งกลางผู้เดียวก็ฮอดกันได้โอ้ฮัลโหลเป็นจังไดน้อสำบายดีบ่สำบายดีครับพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมาเว้าตะพุตะพือเว้าไปเรื่อยเปื่อยครับพี่น้องเนาะจักเว้าอิหยังมาลอมาแลกไปนะวันนี้มากินปลาจ่อมครับจ่อมปลาลาปลาลาปลาจ่อมปลาลาปลาลาปลาจ่อมมากินก้อยขี้กาปอมมากินแกงคั่วแกงอ่อมจ่อมปลาลาปลาลาปลาปลาลาปลาลาปลาอืมน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยปลาจ่อมหอมหอมชื่นใจครับนี่ครับน้าใจตักลงพี่น้องละเนี่ยลูกโดดก่อนอืมตามด้วยลูกปลานี่ครับจ่อมปลาลาปลาลาปลาจ่อมปลาลาปลาลาปลาจ่อมมากินก้อยขี้กาป่อมมากินแกงคั่วแกงอ่อมจ่อมปลาลาปลาลาปลาอื เสือมื้อเช้าเนาะใส่เคียงตะไคร้ตะไคร้นี่หอม อ่า อร่อยละวันนี้ครับพี่น้องเนาะ แซ่บๆนะจ๊ะครับนี่ ปุกละสิบห้าบาทพี่น้องเนาะนี่ครับ ปุกละสิบห้าบาทพี่น้องเนาะ แซ่บๆนะจ๊ะก่อน ท่านใดก็ได้ ตื่นไปเนาะฝนตกฝนยังสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมมีปลาพี่น้องเนาะ ปลาแห้ง นี่ครับ มีปลาแห้งปลาแห้งพี่น้องเนาะ ได้มาหลายตัวเติบพี่น้องเนาะ นะครับ ปลาแห้งแซ่บๆทอดเองครับแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้หาเองพี่น้องเนาะ <laughs> สุดยอดแล้วธรรมดาครับ หาปลาเป็นพี่น้องเนาะ หาปลาว่าเป็นพี่น้อง วันแหก็บ่แตกพี่น้องเอ้ย ได้กินปลาเขาก็บุญละ ว่าไปพี่น้องนะอ่ะอ่ะพี่น้องนะ อู้ยบอกเลยว่า นะจ๊ะเดี๋ยวว่าอยากจบอยากสิ้นแล้วพี่น้องนะอืม ไอ้ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องนะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ จำปลาลาปลาลาปลาอ่า กินปลาจ้อมก็ปลาชิโกปลาแห้ง ทอด ยังกินคอนเซปต์เดิมกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินด้วยเกาพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องนะลุยพี่น้องนะ อืม อืม แซ่บอีหลี ได้การพี่น้อง โอ้ ครับปลาคอ ปลาคอทอดพี่น้อง หัว หัวหัวปลาช่อน เอาพี่น้องมา แซ่บเก่าพี่น้องนะ กินยังก็แซ่บครับ อืม อืมอืมปลา แซ่บมากเลยพี่น้อง แซ่บมากๆปลาจ่อมเขาท่าพี่น้องเนาะได้การอยู่ใส่ไข่หอมพี่น้องฮะปลาจ่อมนี่ต้องใส่ไข่หลายพี่น้องนี่หอมยำตะไคร้เดี๋ยวพวดพวดหอมแซ่บๆนะจ๊ะครับโอ้ยห่างพี่น้องเนาะนำอย่างเดียวครับตรงนี้เรื่องเว้าหลายเสียเวลาพี่น้องแซ่บยอมรับตรงๆว่ามันแซ่บอีหลีปลาเล็กปลาน้อยพี่น้องกินอะไรก็อร่อยพี่น้องนะอืมลำขนาดอืม แซ่บๆพี่น้องวันนี้ ปลาจ่อมครับทอดปลาวันนี้ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ ปลาแห้งปลาแห้งพี่น้อง ปลาช่อน กินกับแซ่บๆปลาจ่อม มีปลาจ่อม แซ่บๆนวลหัวเพียงเนาะ พอดีได้ไปแห้งมาพี่น้องเนาะ ไปแห้งมาตะบานพี่น้อง ปลาช่อน แซ่บหนัวแซ่บหนัวครับ อร่อยอร่อยครับพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนครับพี่น้อง มากินข้าวนะจ้าครับ ตอนเช้า เจ็ดโมง เจ็ดโมงห้าทีครับ กินทอดปลาพี่น้องเอ้ย ทอดปลาแซ่บๆครับผม ทอดเองกินเองพี่น้องเนาะ อร่อยอร่อยเก่าครับ รับคลิปนี้พี่น้องเนาะอาจารย์ขอให้บายสุขๆครับ ไว้เจอคลิปหน้าพี่น้องเนาะ จบคลิปที่กินปลาช่อนครับพี่น้องบ๊ายบายครับสวัสดีครับสุขทุกคนครับ โชคดีมีชัยมีความสุขสุขทุกคนครับสวัสดีครับ